เมนูนาทีครึ่งกับกุ้งกระเบื้องครับ แกะเปลือกกุ้งกันก่อนเลยครับ เราจะมาผ่าหลังกุ้งนะครับ เส้นสีดำๆเราไม่เอาเลยครับ มาหั่นเป็นท่อนครับ ใส่เครื่องปั่นนะครับ อันนี้คือมันหมูแข็งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกุ้งนะครับ จะปั่นยากหน่อยก็เลยจะทำแบบชิ้นเล็กๆนะครับ มันหมูแข็งก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นกับเมนูของเราครับ น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสพริกไทยป่นน้ำตาลครับ มันต้องใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปด้วยครับ คือน้ำมันงาครับ เพิ่มความหอมครับ ใส่แครอทกับต้นหอมนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าตู้เย็นสัก ยี่สิบ นาทีครับ ไข่ไก่ ป๋อง แป้งที่เราใช้แป้งเวียดนามครับ ถ้าพอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องหนาบางมาก ปิดหน้าครับ เจาะแบบนี้ เราจะทอดให้เหลืองสวยทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เอาขึ้นเลยครับ โรยต้นหอมหน่อยนะคะเนี่ยก็จะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่นะครับ ถึงเวลาชิม กรอบมากเลยครับ เนื้อกุ้งนะครับ รสชาติดีมาก อร่อยมากๆ ลองไปทำตามกันนะครับ บ๊ายบาย